Make Account Easy แม่บทสำหรับงานที่ให้ความเชื่อมั่น EP3 อาจารย์แก้วใสก็จะอธิบายนะคะ เคลียร์ชัดเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงของงานให้ความเชื่อมั่น รวมถึงประเภทของความเสี่ยงค่ะ มาในส่วนสุดท้ายนะคะของแม่บท ของงานที่ให้ความเชื่อมั่นก็จะเป็นเรื่องของความเสี่ยงของงานที่ให้ความเชื่อมั่นนะคืออะไรนะคะ risk คือความเสี่ยง ความเสี่ยงที่ผู้ประกอบวิชาชีพ แสดงข้อสรุปอย่างไม่เหมาะสมนะเมื่อข้อมูลที่ให้ความเชื่อมั่นนั้น แสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญนะคะ ดูง่ายๆแยกคำแบบนี้เลย ความเสี่ยงที่ผู้ประกอบวิชาชีพนะจะแสดงข้อสรุปอย่างไม่เหมาะสมนะคะ เมื่อข้อมูลที่ให้ความเชื่อมั่นนั้น เราต้องรู้จักคำนี้แสดงข้อมูลขัดต่อข้อเท็จจริง ภาษาอังกฤษมาจากคำว่า misstatement นะคะ อาจารย์ก็อยู่ในชุดแปลตอนนั้นนะ แสดงข้อมูลขัดต่อข้อเท็จจริง misstatement อันเป็นสาระสำคัญใช้ material นะคะ material misstatement นะอันนี้ขอใช้ตัวย่อว่า MM นะเราจะเจอศัพท์คำนี้นะคะในมาตรฐานการสอบบัญชีแทบทุกฉบับ ก็ไว้ท่องคำนี้นะให้ขึ้นใจนะคะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของความเสี่ยงนะ ความเสี่ยงขอใช้ตัวย่อว่า R นะคะ risk ของงานที่ให้ความเชื่อมั่น จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเข้าสู่มาตรฐานการสอบบัญชีเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงในงานสอบบัญชีนะ แต่ว่าอันนี้มาเป็นความเสี่ยงภาพรวมของงานอื่นๆที่ให้ความเชื่อมั่นนะคะ ดังนั้นในส่วนนี้จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะ เพื่อให้มองเห็นสไลด์ชัดเจนนะคะ อาจารย์ขออนุญาตฉายจอเต็มเลยละกัน เป้าหมายของการตรวจสอบนะคะ ก็คือการลดความเสี่ยงของงาน แล้วเพิ่มความเชื่อมั่นอย่างสมเหตุสมผลนะ ซึ่งเราไว้ไปเรียนในรายละเอียดในเรื่องของการตรวจสอบอีกทีนะคะ ตอนนี้เราลองมาดูความเสี่ยงของงานที่ให้ความเชื่อมั่นนะ ประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะคะ 2 ส่วนในที่นี้ก็คือความเสี่ยงที่ผู้ประกอบวิชาชีพไม่มีอิทธิพลโดยตรง เป็นความเสี่ยงเนื่องจากกิจการหลักๆนะคะ กับความเสี่ยงประเภทที่ 2 คือความเสี่ยงที่ผู้ประกอบวิชาชีพมีอิทธิพลโดยตรงเรามาดูประเภทแรก ความเสี่ยงที่ผู้ประกอบวิชาชีพไม่มีอิทธิพลโดยตรง เป็นความเสี่ยงที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการนะ ในเรื่องแรกทุกท่านคงเคยได้ยินกันมาบ้างอยู่แล้ว inherent risk ความเสี่ยงสืบเนื่องนะคะ อาจารย์อยู่ในชุดแปลมาตรฐานชุดนี้เลย ปรากฏว่ากว่าจะได้คำว่าสืบเนื่องออกมา ท่านอาจารย์ณัฐเสกนะคะ เป็นผู้แปลนะคะ กับท่านอาจารย์ประกรณ์นะคะ ก็คือร่วมกันนะ แล้วก็ได้ศัพท์คำนี้ออกมา อันนี้ก็บอกว่าตัวความเสี่ยงสืบเนื่องเนี่ยเป็นความอ่อนไหวของข้อมูลที่ให้ความเชื่อมั่นนะที่จะแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ ซึ่งไม่ได้พิจารณาถึงการควบคุมที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจารย์พูดให้ง่ายขึ้นก็แล้วกันนะ MM ตัวนี้ก็คือการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญถูกไหมจริงๆเนี่ยพูดภาษาให้เข้าใจง่ายก็คือมันเป็นความเสี่ยงมาเนื่องจากลักษณะของกิจการ นะคะอยู่แล้วนะโดยที่ยังไม่ได้ใช้วิธีการตรวจสอบหรือไปทำงานให้ความเชื่อมั่นอะไรเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการควบคุมด้วยมันสืบเนื่องมาพร้อมกับกิจการนะอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีละกันธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมมติมือถืออย่างเงี้ยนะคะอะไรเป็นความเสี่ยงสืบเนื่องคะ ความเสี่ยงเนื่องจาก การล้าสมัยของตัว Product ถูกปะของเทคโนโลยีอันเนี้ยเป็นความเสี่ยงในแง่ของธุรกิจหรืออาจจะเป็นธุรกิจที่มีการ import export จากต่างประเทศความเสี่ยงสืบเนื่องมันก็มาพร้อมกับลักษณะของธุรกิจอันนั้นก็คือความเสี่ยงเนื่องจากอะไรคะเนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยนแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่เราวิเคราะห์ความเสี่ยงในแต่ละประเภทต่างๆเนี่ยมันจะมีผลต่อการที่เราจะไปกำหนดวิธีการตรวจสอบรวมถึงจำนวนตัวอย่างนะคะที่เลือกใช้ด้วย มาดูประเภทที่2ประเภทที่2ความเสี่ยงจากการควบคุมนะหรือว่า control risk นะคะก็ บอกว่าตามมาตรฐานนะบอกว่าความเสี่ยงที่ อาจจะมีการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงนะคะจะเกิดขึ้นในข้อมูลที่ให้ความเชื่อมั่นซึ่ง ไม่อาจป้องกันได้หรือตรวจพบได้นะคะหรือได้รับการแก้ไขในระยะเวลาที่ทันท่วงทีโดยการควบคุมภายในของกลุ่มบุคคลที่เหมาะสม อ่ะคิดอย่างนี้กันละกันนะคะธุรกิจเนี่ยนะความเสี่ยงสืบเนื่องเนี่ยมันมากับธุรกิจอยู่แล้วล่ะนะคะแต่นี้ตัวธุรกิจเองหรือตัวกิจการก็พยายามที่จะทำไมคะมีระบบการควบคุมภายในนะเพื่อจะลดความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีตัวระบบการควบคุมแต่ปรากฏว่าความเสี่ยงจากการควบคุมหลักมันคืออะไรมันคือความเสี่ยงที่ทำไมคะเจ้าตัวระบบการควบคุมภายในนั้นไม่สามารถนะคะที่จะ เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะ protect หรือ ป้องกันการเกิดข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญได้นะพูดให้ง่ายขึ้นก็คือมันก็มีความเสี่ยงจากการที่ข้อมูลนั้นจะผิดพลาดนั่นแหละ นะคะโดยที่การควบคุมภายในนั้นไม่สามารถไป ป้องกันได้ อันเนี้ยเป็นความเสี่ยง ที่ ผู้ประกอบวิชาชีพไม่มีอิทธิพลนะคะ เป็นเรื่องราวของตัวลักษณะของกิจการนั้นๆ ตอนนี้มาดูประเภทที่ 2 ความเสี่ยงที่ผู้ประกอบวิชาชีพมีอิทธิพลโดยตรงอันนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากวิธีการตรวจสอบของเราละ มันเกิดขึ้นจากวิธีการตรวจสอบ วิธีการเลือกตัวอย่าง วิธีการใช้ดุลยพินิจต่างๆ นานาละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเภทนี้ก็จะมีอะไรบ้าง จะมี detection risk นะ ความเสี่ยงจากการตรวจสอบ ความเสี่ยงจากการตรวจสอบ detection risk นะคะ ตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงจากการตรวจสอบ detection risk นะคะ เป็นความเสี่ยงที่วิธีการปฏิบัติโดยขอแก้นิดนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพไม่อาจตรวจพบการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญนะ อาจารย์ใช้ตัวย่อเนี่ย จะเห็นว่ามันจะง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยMM การแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ นะคะ ถามว่าเวลาเราทำมาตรฐานนะ หลักการของการทำมาตรฐานที่ดีเนี่ยค่ะ บางคนบอกว่ามาตรฐานมันอ่านยาก เพราะว่าเราเนี่ยดัดแปลงมาจากของ international standard ดังนั้นเนี่ยหลักการทำมาตรฐานเนี่ยเราก็จะมีการทำไมคะ เราต้องแปลตัวต่อตัวนะ ซึ่งมันก็เลยเป็นความยากมากนะคะ เราไม่อาจที่จะใส่คำ เพิ่มเติมมากมายลงไปได้นะ หรือทำให้มันเป็นภาษาที่อ่านง่ายได้นะคะ เท่าที่ทำตรงนั้นเนี่ยก็อ่านกันหลายรอบแล้วก็ง่ายที่สุดละนะนั้นความเสี่ยงจากการตรวจสอบตรงนั้นเนี่ยวิธีป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ นั่นก็คือเราก็ต้องออกแบบวิธีการตรวจสอบถูกไหมคะ การเลือกตัวอย่าง การใช้ดุลยพินิจนะคะ ความมีสาระสำคัญนะ แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่อง ส่วนความเสี่ยงประเภทสุดท้าย เป็นความเสี่ยงจากการวัดผลหรือการประเมินผล ความเสี่ยงประเภทนี้นะคะ เป็นความเสี่ยงจากการวัดผลและการประเมินผลนะคะ ตามความหมายมาตรฐานคือความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการวัดผลหรือการประเมินผล ในเรื่องที่ให้ความเชื่อมั่นต่อเกณฑ์นะคะ ในกรณีของงานที่ผู้ประกอบวิชาชีพนั้นให้ความเชื่อมั่นด้วยตนเองโดยตรงนะ มันอาจจะมี ตัวงานให้ความเชื่อมั่นบางประการ เช่น นะคะ จะซื้อขายกิจการ มีการวัด valuation การตีราคามูลค่าของลูกหนี้ของกิจการแบบนี้นะคะ ผู้สอบบัญชีก็ ผู้ประกอบวิชาชีพนะคะ กรณีนี้เนี่ยก็ต้องใช้เกณฑ์การตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่มักใช้นอกเหนือจากตัวมาตรฐานการรายงานทางการเงิน เขาก็จะมีหลักเกณฑ์ในเรื่องของการวิเคราะห์ valuation อีกแบบนั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นความเสี่ยงจากการที่เรากำหนด วิธีการในการวัดผลแล้วก็การประเมินผลกับโอกาสที่จะผิดพลาดนะคะ แต่ว่าเวลาเราตอบข้อสอบในมาตรฐานการสอบบัญชีเราจะไม่ใช้คำว่าผิดพลาดนะคะ พยายามใช้ว่าการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญนะ ก็ จริงๆเนี่ยในแม่บทของการรายงานให้ความเชื่อมั่นมันมีอีกหลายเรื่องนะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยมันเป็นศัพท์สอบบัญชีนะหรือศัพท์ที่เขาใช้ในมาตรฐานต่างๆนั่นแหละ นะคะ ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยก็ ไว้ไป อบรมในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานฉบับนั้นนะคะ ก็อาจารย์ก็ให้คีย์หลักไปละเกี่ยวกับแม่บทการรายงานให้ความเชื่อมั่นนะถ้าใครมีตัวแม่บทตัวนี้นะคะ สามารถปริ้นได้จากเว็บไซต์สภาวิชาชีพ ลองไปอ่านทวนอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าในการอบรม CPA ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะไฮไลท์ประเด็นสำคัญนะในมาตรฐานให้เลย เวลาอ่านเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมากนะคะ แล้วก็จะเขาเรียกว่าย่อยออกมาเลยตรง key message ว่าโอเคมันควรจะเป็นอะไรนะคะทำยังไงให้อ่านมาตรฐานสอบแล้วมันง่ายๆ แล้วมันจำได้ ที่สำคัญก็คือทำยังไงให้มันเข้าใจนะคะ ในการอบรมสอบ CPA เนี่ยอาจารย์ก็จะปูพื้นให้ก่อนเลยนะถึงกระบวนการการสอบบัญชีนะคะ วัตถุประสงค์ กระบวนการการสอบบัญชี วิธีการตรวจสอบบัญชี พอเราเห็นภาพเราเข้าใจการปฏิบัติงานของการสอบบัญชีแล้วนะคะ เวลาเราไปเรียนหรือเราไปอ่านมาตรฐาน เราจะเข้าใจมากขึ้น มันจะใช้เวลาน้อยลงนะคะ แล้วมันก็จะง่ายขึ้นเยอะมาก ซึ่งจริงๆเนี่ยปกติเนี่ยในส่วนของการสอนกระบวนการสอบบัญชีเนี่ยปกติอาจารย์จะมีคอร์สนะคะ ซึ่งคอร์สที่เป็นการสอบบัญชีอบรมแบบเบ็ดเสร็จอันนั้นเนี่ยมันก็จะมีผู้เรียนอยู่เป็นฝึกปฏิบัติด้วยนะคะ ซึ่งในคอร์สของตรงนั้นเนี่ยปกติจะราคาหมื่นกว่าบาทขึ้นนะแต่ว่าตรงนี้อาจารย์ย่อยเอามาสอนให้ก่อนนะคะใน 1 วัน รวมถึงเรื่องของเทคนิค ในส่วนของแนวการสอบบัญชีนะถ้าคุณรู้กระบวนการสอบบัญชีนะคะแล้วคุณรู้ในสิ่งซึ่งอาจารย์จะพยายามสอนแทรก ตัวปฏิบัติงานจริงๆเข้าไป คุณจะพบเลยว่าแนวการสอบบัญชีนะคะ ในแต่ละ component เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายนะ มันเป็นเรื่องง่าย แล้วมันก็จะเข้าใจแล้วมันก็จะจำง่ายนะคะ ซึ่งตัวแนวการสอบบัญชีนั้นมันเป็นหัวข้อหลักอยู่ใน วิชาการสอบบัญชี1นั่นเองนะคะ ก็ศัพท์สอบบัญชีที่ควรรู้หลักฐานนะรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็มาจากตัว TSA 200 แล้วก็ 500 นะ ก็ให้อ่านแบบย่อๆนะคะ ในแม่บทสำคัญก็คือให้ท่องจำคำศัพท์เหล่านี้ให้ขึ้นใจ แล้วมันมีในแทบทุกมาตรฐานสำหรับท่านที่ไม่ได้อบรมกับอาจารย์นะคะ ก็สามารถจดคำศัพท์เหล่านี้ไปได้ แล้วก็ไปเหมือนกับไปพูดให้มันคล่องๆอะค่ะนะครับแล้วก็เวลาตอบมาตรฐานเนี่ยมันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นเยอะเลยนะคำที่ควรใช้ก็คือการสังเกตและสงสัยเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพนะการใช้ดุลยพินิจเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพ คำนี้ก็จะเจอประจำความเพียงพอและเหมาะสมของหลักฐาน คำนี้ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วความมีสาระสำคัญ นะคะความเสี่ยงของงานที่ให้ความเชื่อมั่นนะซึ่งถ้าเป็นในเรื่องของการสอบบัญชีก็จะเป็นความเสี่ยงในงานสอบบัญชี นะรวมถึงคำนี้ค่ะเจอบ่อยมากลักษณะระยะเวลาและขอบเขตของวิธีปฏิบัตินะคะลักษณะระยะเวลาและขอบเขตของวิธีปฏิบัติ รวมถึงปริมาณและคุณภาพของหลักฐานที่มีอยู่นะคะในคอร์สอบรมติวสอบ CPA ของอาจารย์แก้วใสเนี่ยอาจารย์จะให้ศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะจะได้เข้าใจที่มาที่ไปว่าอ๋อมันแปลมาจากแบบนี้นะคะแล้วก็จะเจาะลึกนะในแต่ละคำศัพท์ของประเภทนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจแก่นของมันอะนะคะแล้วก็จะไม่ไปยึดติดกับแค่ท่องจำนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ ดร.แก้วใสนะคะขออนุญาตแนะนำตัวรองศาสตราจารย์ดร.ดลกนิษฐ์ เต็งอำนวยนะคะในอดีตเคยเป็นกรรมการมาตรฐานการสอบบัญชีแล้วก็อยู่ในคณะทำงานชุดแปลนะคะมาตรฐานแล้วก็กำหนดในศัพท์สอบบัญชีในหลายๆคำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคุ้นชินกับที่มาที่ไปของคำศัพท์แล้วก็มาตรฐานเหล่านี้นะ ช่วยให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แก้วใสจะช่วยให้มาตรฐานการสอบบัญชีเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะถ้าสนใจคอร์สติวสอบ CPA นะคะเราก็กำลังจะเริ่มต้นกันในเดือนมิถุนายนนะคะวันที่ 6 นี้ก็ Line แอดติดต่อที่ Line @makeaccount easy นะคะ Make Account Easy ติวสอบ CPA วิชาสอบบัญชี 1 และ 2 นะคะ รองศาสตราจารย์ดร.ดลกนิษฐ์ เต็งอำนวย อาจารย์แก้วใสนะคะ แนะนำตัวเองนิดนึงละกัน อดีตเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก่อนหน้าก็เคยทำ Big Four Pricewaterhouse PwC ในปัจจุบันมาก่อนนะ แล้วก็เคยเป็นคณะกรรมการมาตรฐานสอบบัญชีนะคะ แล้วก็เป็นคณะทำงานชุดแปลตั้งแต่ยุค IMF เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะคุ้นชินกับคำศัพท์ในหลายๆคำนะที่ใส่มาในมาตรฐานนะคะ รู้ที่มาที่ไปว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ในอดีตก็เคยเป็น วิทยากรร่วมเนาะติวสอบของสภาวิชาชีพบัญชีนะคะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่เป็นอาจารย์มานานนะ รวมกับปฏิบัติงานด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้เทคนิคในการตอบข้อสอบอย่างไรให้ได้คะแนนนะคะ ในคอร์สของติวสอบ CPA วิชาสอบบัญชี 1 แล้วก็ 2 เนี่ยนะจะสอนเทคนิคนะคะการตอบข้อสอบ ให้ได้คะแนนให้ตรงประเด็นนะทำยังไงวิเคราะห์ข้อสอบนะคะ ทำยังไง แล้วเราก็จะมีการฝึกปฏิบัติกันด้วยนะคะ พบกับ Make Account Easy การสอบบัญชีนะคะ และเรื่องราวดีๆได้ก็จะเผยแพร่ทางเฟซบุ๊กเพจนะ @cpatutoraudit นะคะ หรือตามในเพจ @learn to well ก็ได้ โปรดกดติดตามช่อง YouTube นะคะ ช่อง Learn to Well นะคะ ต่อไปน่าจะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะนะเกี่ยวกับศัพท์สอบบัญชีนะคะ ก็อาจจะทยอยออกมาบ้าง ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ